สวัสดีค่ะ เอ่ออันนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายทำที่ไซต์ Courtyard นะคะ หรือเราเรียกว่าโรงพยาบาลแสงแห่งใจนะคะ ก็เป็นงานเทพื้น นะคะ โดยที่ไม่ได้ตอกเข็ม นะ หลังจาก move โรงพยาบาลสนามเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรื้อพื้นตรงนี้ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ทางโครงการบอกว่า ยี่สิบสาม ไร่นะคะ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นไซต์ The Forestier นะคะ ฟังจะแพนกล้องไปทางด้านซ้ายมือ เป็นรั้วประตูทางเข้านะคะ จะเขียนว่าสี่พญาไซต์ก่อสร้างนะคะ ทางด้านหน้านี้นะคะ ที่เป็นไซต์ The Forestier คนละรั้วกันนะคะ ด้านขวานี้นะคะ เป็นโครงการ ดี ที Campus หรือจะเป็นสำนักงานออฟฟิศแห่งใหม่ของ เอ็ม คิว ดี ซี ในอนาคตนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ฟางขยับมาให้ใกล้ยิ่งขึ้นนะคะ ก็อันนี้เป็นจุดที่ตั้งโรงพยาบาลสนามเดิมนะคะ มีการเทพื้นทิ้งไว้ เอ่อ ถ้าตามข้อมูลจากทางโครงการเนี่ย มีพื้นที่เทหนา สามสิบถึงสี่สิบ เซนเลยนะคะ แต่ละที่เนี่ยไม่เท่ากันนะคะ เอเวอเรจอยู่ที่ สามสิบห้า เซนค่ะ เดี๋ยวจะลองเอามือทาบนะคะ หนึ่งคืบพอดีเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่ดรอปพื้นเพื่อ วางงานระบบค่ะ จะเห็นว่ายังมี เหล็ก อยู่ที่พื้นเลยนะคะ